อันไหนครับ
มุ่งมั่น
อ่าอ่านให้ผมฟังหน่อยฮะ
มุ่งมั่นรับผิดชอบมีแรงขับเคลื่อน
คุณเป็นคนขาดความมุ่งมั่นขาดความรับผิดชอบหรือไม่
ต้องให้แม่ออกไหมอะ
คราวที่แล้วคุณลูก อ่า คือเรื่องมันทุกอย่างมันมีสาเหตุนะฮะทุกอย่างมันมีสาเหตุ นะบ้านที่มาแล้วก็มีปัญหาว่าพ่อแม่ลูกไม่เข้าใจกันเนี่ย ทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เรื่อง เกลียดกันหรืออยากจะทำร้ายกันหรอก นะฮะมันก็เป็นเรื่องของความเข้าใจผิด บางทีแต่ว่าแต่ว่า ในในมุมมองของผมเนี่ย คนตั้งต้นต้องเป็นพ่อแม่ก่อน นะเพราะลูกนี่เป็น เป็น passive นะพ่อแม่เป็น active นะส่วนใหญ่ลูกก็จะเป็นฝ่าย รับกระบวนการจากพ่อแม่ น่าสนใจมากตรงที่ว่า มีหลายบ้านที่ลูกคนโตเนี่ยเป็นคนขาดความมั่นใจตัวเอง ส่วนใหญ่จะมาจากบ้านที่พ่อแม่เก่งๆนั่นเลย นะเพราะว่า เนื่องจากเป็นลูกคนเดียว นะฮะในเกิดมาครั้งแรกเป็นลูกคนเดียวอยู่แล้ว พ่อแม่ก็ตื่นเต้น วาดฝันวาดอนาคตทำอะไรเตรียมการไว้หมดทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นก็จะ มีสภาวะไม่มั่นคงทางจิตสูง เมื่อลูกไม่ได้ดั่งใจ นะก็อาจจะว่าอาจจะ กดดันอะไรหลายๆอย่างก็เลยทำให้เขาขาดความมั่นใจในตัวเองหรืออย่างที่เราได้ยินง่ายๆว่า Wednesday Child ลูกคนกลางอะไรอย่างเงี้ย นะก็เช่นเดียวกันนะเฮอลูกคนแรกเสร็จปุ๊บ มีลูกคนที่สองยังไม่ทันตั้งตัวอะไรอ้าวคนที่สามโผล่มาแล้ว คนกลางก็เลยมักจะถูกลืม ก็เลยกลายเป็นคนมีปมด้อยนะรู้สึกเหมือนไม่มีใครเอา นะครับ แล้วลูกบ้านนี้เป็นอย่างไร จะคล้ายกับบ้านอื่นหรือไม่เช่นลูกคนเดียวบ้านนี้ลูกคนเดียวในบ้านที่บอก นะหนึ่งลูกคนเดียวสอง คุณแม่ เป็นคนเรียนหนังสือเก่งมาก คุณพ่อเป็นถึงรองผู้อำนวยการโรงเรียน นี่มันเหมือนมันมี มันเหมือนมันมีอะไรค้ำอยู่หลายข้อ นะมันก็เลย เออ ก็ผมผมก็เข้าใจฮะผมว่าคนอื่นๆก็คงเข้าใจว่าก็ก็เลยแบบ วันนี้ลูกเป็น เป็นเหมือนหน้าตาของพ่อแม่ อะไรอย่างเนี้ย แต่ความเป็นหน้าตาก็จะแบกรับความทุกข์ไว้ด้วย เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เอาพอสมควร เพราะว่าบ้านอื่นๆเนี่ยยังมีบ้านหนึ่งโหน่าน่าสงสารมากเลย ผู้หญิงอายุยี่สิบห้านะ แกเคยตัดสินใจฆ่าตัวตายไปแล้วหนหนึ่งแต่ว่าไม่ตายไง นะกินยาตายเนี่ยไม่ตายแต่ว่าทุกวันนี้ต้องกินยา รักษาลำไส้รักษากระเพาะรักษาไตตับแกเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะ แกทำตามคำสั่งพ่อมาตลอดชีวิต นะพ่อใหญ่ด้วย นะฮะ พ่อ คือสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งอ่ะคือพ่อเอาเข้าไปทำงานได้อ่ะ เออ ไปเป็นเลขาพ่อ อยู่ติดตัวพ่อมาตลอดแล้วก็แบบ ไม่เคยฝึกตัวเองที่จะปฏิเสธพ่อ มีวันหนึ่งก็ตัดสินใจกินยาตายเลย วันนั้นเป็นวันแรกที่พ่อเพิ่งรู้ว่าตายแล้วสิ่งที่ฉัน กำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยลูกไม่เคยชอบเลยแต่ว่าลูกไม่กล้าปฏิเสธ ลูกก็เลยไม่รู้จะทำไงก็ ขอขอขอตายแล้วกัน นะฮะเพราะว่าไม่กล้าไม่กล้าบอกพ่อว่าไม่ไหวแล้วหนูทำตามคำสั่งพ่อมาตลอดชีวิตไม่ไหวแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพ่อเลยแบบลูกอยากทำอะไรทำอะไรลูก แต่ว่าแบบ แกยี่สิบห้าแล้ว แกก็บอกแกจะไปกลับไปทำอะไรอย่างที่แกเคยอยากทำเนี่ยมันก็จะสายไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแกก็ติดนิสัยด้วย ติดนิสัยว่า เคยชินกับการถูกสั่ง พอไม่มีใครสั่งแกก็คิดอะไรไม่ออก แต่แกก็ไม่อยากให้พ่อแก บอกแล้วว่าต้องทำอะไรอีกนะเพราะฉะนั้นแกก็ กลายเป็นคนอยู่บ้านเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าแบบนึกอะไรไม่ออกไม่มีความคิดริเริ่มแต่ถ้าพ่อแม่จะบอกให้ทำนี่นู่นนั่นฉันก็ไม่เอา คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยชีวิต หรือมีรายหนึ่งเนี่ยเรียนทันตแพทย์ขึ้นปีห้าแล้วนะครับ ถึงวันหนึ่งก็ ฝืนจนหมดลมอ่ะ ไปต่อไม่ได้แล้วก็เพราะว่านั่นน่ะพ่อแม่บอกว่าเอ้ยแกเก่งแกก็ เรียนให้มันดีๆ ก็เรียนแต่ว่าตัวเองไม่เคยชอบเลย ขึ้นถึงปีห้าแล้วก็บอกพ่อแม่บอกว่าสุดทางแล้ว เอออะไรแบบเนี้ย นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยที่ ที่ไม่รู้ว่า จะโดน บ้านนี้หรือไม่นะเพราะว่ายังไงในท้ายที่สุดก็ เรียนเก่งด้วยมีความสุขด้วยดีที่สุดนะครับผมจะทำให้คุณเป็นแบบนั้นบ้านหนึ่งมาพาลูกม ห้ามา คุณพ่อเป็นหมอครับ นะฮะ บอกว่า ช่วยทำให้ลูกเรียนเรียนเก่งขึ้นหน่อย ผมก็ถามว่าลูกเรียนที่ไหน เรียนศูนย์กุหลาบกิฟเต็ด นะ เรียนศูนย์กุหลาบอินเตอร์ นะฮะ ได้เกรดเท่าไหร่ สามจุดเจ็ดห้า สามจุดเจ็ดห้า ศูนย์กุหลาบอินเตอร์ ผมก็สีหน้าประมาณว่าแบบจะเอาอะไรอีก ฮะจะเอาอะไรอีกพ่อบอกว่านี่อาจารย์ฟังให้ดี หมอเนี่ยประเทศนี้เนี่ย ปีหนึ่งรับได้ประมาณพันหนึ่ง แล้วตอนนี้เนี่ยมีคนตั้งใจจะสอบแพทย์เนี่ยกี่คนต่อปีเนี่ย เป็นหมื่นรับรอง เป็นหมื่นหมื่นด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แค่ในสวนกุหลาบอินเตอร์เนี่ย มีอยู่ประมาณห้าร้อยคน มันได้สี่กันเกือบหมดเลย สามจุดเจ็ดห้า เนี่ย กลางๆค่อนข้างล่างแล้ว นะแล้วถ้าไอ้ห้าร้อยคนเนี่ยมันไปสอบหมอกันหมดเนี่ย แล้วมีโรงเรียนอื่นอีก ใช่ไหมมีเซนต์คาเบรียลมีเทพศิรินทร์มีมาแตเดอีมี ราชินี บนราชินีนู่นนี่นั่นมี อัสสัมชัญ เซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์ เต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วถ้า เขา พลาดเพราะว่าหายไปแค่ สองสามคะแนน มันจะน่าเสียใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีศักยภาพมากกว่านี้เนี่ย นี่ไงพ่อมาแสวงหาศักยภาพเพิ่มแล้ว เติมให้เต็ม นะผมฟังนี่ผมยอมแพ้นะเออ ก็จริงนะแต่ว่าเหมือนกันครับผมถามเจ้าตัวเอ้าคุณอยากเป็นหมอป่ะ อยากเป็นโอเค นะพอไหว นะทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง มีคนมารักษากับผมเนี่ยเรียนเรียนแล้วเรียนแพทย์จุฬาแล้ว ปีสอง มาเรื่องอะไร คือแกเรียนม สี่ ม ห้า แล้วแกสอบแพทย์จุฬาเลยแกไม่ต้องเรียนม หก นี่เก่งขนาดไหน แต่ว่า เขาเตรียมตัวมาเนี่ย ตั้งแต่ม หนึ่ง เตรียมตัวตั้งแต่ม หนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาใช้ชีวิตอยู่กับแต่หนังสือ เลยขาดทักษะในการสื่อสารกับมนุษย์ด้วยกัน พอแกเข้าเรียนแล้วแกมีปัญหา เวลาเจอคนอื่นแกทำตัวไม่ถูกอึกอักอึกอักอึกอักไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแบบกดดันมากเวลานั่งในห้องเรียนแล้วแบบ หันไปมองเจอแต่หน้าคนห้อมล้อมแล้วไม่มีความสุขเลย มีความรู้สึกว่าสงสัยต้องออกเรียนต่อไม่ได้ เออ กลายเป็นโรค กลัวสังคมเนี่ย social phobia ไป ผมก็ถามเขาบอกไหนคุณเล่าให้ฟังเป็นวิทยาทานหน่อยคุณทำไงคุณถึงสอบเข้าหมอจุฬาได้ แกเรียนเซนคาเบียน แกบอกเงี้ยโรงเรียนนะ รวบความรู้ทั้งหมดที่จะสอนม สี่ ห้า หกเนี่ย รวบเข้ามาเป็นสองปี ซัมมงซัมเมอร์ไม่ต้องไป เที่ยวแล้ว คือหยุดอย่างมากก็อาทิตย์เดียวอะไรเงี้ย สี่ห้าเท่ากับเรียนสามปี พอสี่ห้าปุ๊บแปลว่าคุณมีความรู้ครบแล้วสำหรับม หกไปสอบให้ไปสอบเลย ไปสอบถ้าได้นะทุกคน happy เจ้าตัว happy พ่อแม่ happy โรงเรียน happy คุยได้ สิทธิ์เซ็นคาเบียนเข้าแพทย์จุฬา แต่ถ้าสอบไม่ได้อย่างที่ต้องการ คุณก็เหลือเวลาอีกหนึ่งปีในการเตรียมตัวก็เหลือเฟืออีก เจ้าตัว win โรงเรียน win พ่อแม่ win ขนาดนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอีกเรื่อง มีอีกบ้านพามา คุณพ่อหมอเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ลูกก็ โรงเรียน เราต้องยอมรับอ่ะประเทศเนี้ย โรงเรียนที่ มาตรฐานไม่ค่อยดีมี เออ ผมก็ถาม แล้วถามคุณพ่อแล้วโรงเรียนที่คุณลูกเรียนอยู่เนี่ย เขาสอบแพทย์เข้าแพทย์กันได้ปีกี่คน คนหนึ่งสองคน คนหนึ่งสองคนแล้วคุณลูกได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเปล่าเปล่า คุณลูกเรียนได้กลางๆโอ้ แล้วจะเข้าได้ไหมเนี่ย เออเพราะฉะนั้นต้อง ต้องรู้สถานภาพตัวเองด้วยอยากไปไหนต้องรู้สถานภาพตัวเองด้วยฉันยืนอยู่ตรงไหน นะ อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พ่อแม่ทำ ก็ไม่ไม่ใช่ผิดทั้งหมด เออหมายว่าเราเราต้องรู้สถานภาพตัวเอง แปลว่าอะไรแปลว่านี่ไงคนอื่นเขาเตรียมกันมาตั้งแต่มหนึ่ง ของดีๆเนี่ยคนเขาเตรียมแย่งกันตั้งแต่หลายปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เตรียมตัวอย่างมันเหมือนวิ่งแข่งเลยอะนะเขาเตรียมตัวฟิตซ้อมมาตั้งนานแล้วพอถึงเวลาวิ่งแข่งโป้งเขาวิ่ง น่าดูเลย ส่วนเราเราไม่ได้ฟิตซ้อมหรือเราฟิตซ้อมน้อยกว่าเขา แล้วมันไม่มีคำว่าคาบเส้นด้วย ใช่ไหมฮะ มันคือ ของที่มีจำกัด นะเราไม่รู้ล่วงหน้าเลยปีนั้นจะมีคนมาแย่งสิ่งนั้นกับเรากี่คน มันจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ ฉันจึงต้องฟิตซ้อมได้สูงสุดตามศักยภาพที่ฉันมีเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเอาเอาแค่คาบเส้นไม่ได้ นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเขาเตรียมมากี่ปีคนอื่นเขาวิ่งกันขนาดไหน แล้วเดี๋ยวนี้นี่คนมันเยอะไงแล้วก็มีคนจำนวนมากคิดแบบคุณคือ หมอแย่งกันเยอะ เอาทันตะแล้วกัน ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง เดี๋ยวนี้คิดไกลกันกว่านั้นอีก ทำทันตะเนี่ยได้ตังค์ชัวร์ ทำหมอบางทีไม่ได้ตังค์ เพราะฉะนั้นเลือกทันตะ
ฉันจะติดคุกเลย
เออเพราะฉะนั้นเลือกทันตะกันกันเยอะมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผม เพิ่มศักยภาพให้คุณได้